เป็นเหตุสลดนะลูกช้างเนี่ยลูกช้างป่าลงไปเล่นน้ำหลังจากนั้นค่ะโดนน้ำเนี่ยซัดไปติดท่อสุดท้ายลูกช้างตัวนี้เสียชีวิตค่ะ ซึ่งลูกช้างเนี่ยมีอายุเพียงแค่2ขวบเท่านั้นหรือว่า2ปีนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะก็เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะก็มีการรับแจ้งเข้ามานะจากผู้ใหญ่บ้านทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรับทราบว่ามี ซากของช้างเสียชีวิตติดในท่อระบายน้ำของโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองพวาบน เจ้าหน้าที่ก็ไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ ก็พบว่ามีโขลงของช้างป่ามากกว่า50ตัวเดินแล้วก็ส่งเสียงร้องไปรอบๆตรงนั้นนั่นเองจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องรอให้กลุ่มนี้เดินผ่านไปก่อนตนเองจึงเข้าไปดูตัวศพของช้างที่เสียชีวิตเจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากที่เข้าไปสำรวจแล้วก็พบกับลูกช้างป่าเพศเมียอายุ2ปีน้ำหนัก800กิโลกรัมนะคะก็ทราบว่าน้องเนี่ยน่าจะลงไปดื่มน้ำหรือว่าลงไปเล่นน้ำและก็เกิดน้ำเนี่ยมันไหลเชี่ยวฉับพลันหลังจากนั้นค่ะน้องก็น่าจะแบบอ่อนประสบการณ์แล้วเนาะเป็นลูกช้างอายุ2ขวบอะทำให้โดนน้ำเนี่ยซัดร่างเข้าไปติดในท่อจนกระทั่งขาดอากาศหายใจตายนั่นเองนะคะก็ทีมแพทย์เขาก็เข้ามาชันสูตรนะก็พบว่าเนี่ยมีน้ำท่วมปอดส่วนอวัยวะอย่างอื่นเนี่ยปกติ ลงความเห็นนะคะว่าเสียชีวิตโดยธรรมชาตินั่นเองอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุสลดนะ